นะครับต่อไปการคูณแบบผลต่างกำลังสองนะครับ ผลต่างกำลังสองเนี่ย ตัวสูตรของมันหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง นะมันจะแตกออกมาเป็นหน้าลบหลัง คูณกับหน้าบวกหลัง นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไปเห็น หน้าลบหลัง คูณกับหน้าบวกหลัง นะ เราก็แปลงรูปมันเป็นหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองซะ นะครับ เอาละทำไมมันถึงเป็นแบบนี้อ่ะเรามาดูกันนะครับ หน้าลบหลัง คูณหน้าบวกหลัง เอา จากเรื่องการคูณเอกนามพหุนามนะครับ จากเรื่องการคูณนะครับจากเรื่องการคูณพหุนามนะครับ เอาตัวหน้าเนี่ย คูณเข้าไปอย่างอีกวงเล็บหนึ่งนะครับ ตอนที่มันคูณกับตัวนี้ก็หน้าคูณหน้าก็เลยกลายเป็นหน้ายกกำลังสอง ตอนที่มันคูณกับตัวนี้ หน้าคูณกับบวกหลังก็เลยเป็นบวกหน้าหลังนะครับ ต่อมาก็เอาเจ้าลบหลังเนี่ยลบหลังนะครับ คูณเข้าไปในอีกเล็บหนึ่ง ลบหลังคูณกับหน้า ลบหลังคูณกับหน้า ก็เป็นลบหน้าหลัง ลบหลังคูณกับบวกหลัง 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 ต่างชนิดกันใช่ไหมครับต่างชนิดกันคูณกันก็จะได้เครื่องหมายเป็นลบนะครับ หลังคูณหลังก็หลังยกกำลังสอง นะครับ บวกหน้าหลังกับลบหน้าหลังเนี่ยมันเป็นจำนวนตรงกันข้าม ดังนั้นตรงนี้ก็หมดไปได้ศูนย์นะครับมันก็เลยออกมาเป็น หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองนี่แหละครับ ก็ โอเคอ่ะหยิบมาใช้กันเลยนะครับ มาดูอันนี้กันนะครับ หน้า บวกหลัง คูณกับหน้า ลบหลัง ตอนนี้มองว่าหน้าคือรูทสองแล้วก็หลังคือรูทสาม ตอนนี้มองว่าหน้าเท่ากับรูทสอง แล้วก็หลังนี่คือรูทสาม ตอนนี้มันจะเข้ารูปหน้าบวกหลัง คูณอยู่กับหน้าลบหลัง ดังนั้นก็จะได้ หน้ากำลังสอง ลบด้วย หลังกำลังสอง รูท2ยกกำลังสองก็ได้2รูท3ยกกำลังสอง ก็ได้3นะครับ ข้อต่อไปนะครับ มันก็จะมองรูท5เนี่ยนะครับ เป็นหน้า รูท3เป็นหลังนะครับนี่วงเล็บแรกก็หน้าลบหลัง นี้ ขอ เปลี่ยนเครื่องหมายตัวนี้ รูท5เป็นหน้า บวกรูท3รูท3เป็นหลังนะครับหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังนะครับ ก็จะได้ สรุปให้เห็นกัน ตอนนี้ ตัวหน้า เท่ากับรูท5ตัวหลังเท่ากับรูท3นะครับ หน้า กำลังสองลบด้วยหลังกำลังสอง รูท5กำลังสองได้5รูท3กำลังสองได้3อันนี้ลบกันก็เลยได้2นะ ข้อต่อไปข้อที่3นะครับ หน้าคือรูท7หลังคือรูท5อันนี้คือหน้าลบหลัง และอันนี้ก็หน้าบวกหลังนะก็เป็นตามสูตรเลยนะครับนะ หรือจะเป็นหน้าบวกหลัง มาก่อนก็ได้เพราะว่าการคูณมีสมบัติการสลับที่ นะครับหน้าลบหลังหน้าบวกหลัง มาก่อนนะหน้าลบหลังตามมาที่หลังก็ได้นะครับนะ การคูณมีสมบัติการสลับที่นะครับ นะ ก็จะกลายเป็น หน้ากำลังสองลบด้วยหลัง กำลังสองนะครับ ก็เป็น7ลบ5อันนี้ก็ได้2ข้อต่อไป ตัวหน้าคือ3รูท5แล้วก็ตัวหลังคือ2อันนี้คือหน้าลบหลัง วงเล็บอีกอันหนึ่งคือหน้าบวกหลัง แทนค่าตามสูตรนะครับ หน้า กำลังสอง ลบด้วยหลัง กำลังสอง แจกกำลังสองไปที่3แจกกำลังสองไปที่รูท5แจกกำลังสองไปที่3 3กำลังสองได้9รูท5ยกกำลังสองได้5 2กำลังสองได้4นะก็เลยกลายเป็น45ลบ4ก็จะได้41นะครับ ในข้อที่5นะครับ ตอนนี้ตัวหน้าคือ2รูท3ตัวหลังคือ3รูท2หน้าลบหลัง อีกวงเล็บหนึ่งก็หน้าบวกหลัง ก็จะได้ หน้ากำลังสอง ลบด้วย หลัง กำลังสอง แจกกำลังสอง ไปที่2แจกกำลังสองไปที่รูท3เช่นเดียวกันอันนี้ก็แจกกำลังสองไปที่3แจกกำลังสองไปที่รูท2นะครับ ดังนั้นวงเล็บแรก2กำลังสองได้4รูท3กำลังสองได้3วงเล็บหลังนะครับ3กำลังสองได้9รูท2ยกกำลังสองได้2 12ลบ18ก็ได้ลบ6นะครับ ต่อไปนะครับ หน้าคือ1ส่วนรูท5หลังคือรูท5ตอนนี้มันคือหน้าบวกหลัง คูณกับหน้าลบหลัง นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเป็น ไว้ตรงนี้แล้วกัน หน้า กำลังสองลบด้วย หลังกำลังสอง แจกกำลังสองไปที่1แจกกำลังสองไปที่รูท5นะแจกกำลังสองไปที่1ก็ได้1แหละ แจกกำลังสองไปที่รูท5ก็ได้5อันหลังเนี่ย รูท5ยกกำลังสองได้5ก็เป็น1ส่วน5ลบด้วย25ส่วน5ลบ24ส่วน5นะครับ ก็เป็นลบ4เศษ4ส่วน5